เสียงสุดยอด สวัสดีครับ หลังจากที่ผมอัปโหลดคลิปลง YouTube เรื่องของการ ทำไฟสำหรับใช้ในงานถ่ายวิดีโอนะครับ ด้วย หลอด LED นะครับ ก็พบว่าก็ใช้งานได้ดีนะฮะ สว่างดี แต่ว่า ปัญหาคือ ขั้นตอนยุ่งยากมากนะครับ คือคนที่ ไม่ถนัดเรื่องการต่อสายไฟการบัดกรีต่างๆเนี่ยบางทีก็ดูแล้วเห็นว่าขั้นตอนมันเยอะแล้วใช้ความ พยายามใช้ฝีมือในการเชื่อมต่อสายไฟเยอะนะครับ วันนี้ผมจะ นำเสนออีกวิธีหนึ่ง วิธีที่ง่ายกว่านี้เยอะเลยนะครับ อยู่ในร้านวัสดุก่อสร้างที่แถวบ้านนะ มาหาอุปกรณ์อยู่นะครับว่า พอจะมีอะไรที่เอาไปดัดแปลงใช้งานเป็นไฟถ่าย วิดีโอได้บ้างนะครับ คือ เราสามารถที่จะไปซื้อโคมไฟที่เป็นโคมไฟ LED ซึ่งปกติเขาใช้ติดบนฝ้าเพดานที่บ้านนะครับ แต่ว่าเนื่องจากความเข้มความแรงของแสงไฟและก็ ความนวลน้ำหนักเบา รวมทั้งความร้อนน้อยนะครับ ผมก็เลย จะเอาไฟดวงนี้มาดัดแปลงเป็นไฟถ่ายวิดีโอ ถ้าเราซื้อมานะครับ เราก็จะเจอมีแค่นี้เอง เป็น สี่เหลี่ยมบางๆ น้ำหนักเบาเบามาก แล้วก็ให้ตัวคล้ายๆกับตัวอะแดปเตอร์หรือตัวบาลาดหนึ่งตัวสำหรับเสียบ นะฮะ ขั้นตอนแรกในการแปลงไฟ ดวงนี้นะฮะ ที่ผมแนะนำให้ทำก็คือว่าเราจะต้องเปลี่ยนสายเสียก่อน สายตัวนี้ไม่มีปลั๊ก เดี๋ยวเราจะต่อปลั๊กกับสายตัวนี้นะครับ ให้ถอดมาตรงนี้ เห็นไหมลูก นี่เราก็จะเจอ ขั้วต่อสายนะครับ ไขควงใหญ่ไปนิดนึง เดี๋ยวพ่อเอาไขควงเล็กตัวนี้ วันนี้นะครับคอนเซปต์ในการนำเสนอนะครับคือเราต้องทำอะไรที่ ใช้แรงน้อยที่สุดใช้เวลาน้อยที่สุดนะครับ ในการเปลี่ยนสายเส้นนี้นะครับผมแนะนำว่าถ้าเรา ไม่ถนัดเรื่องการต่อสายเราก็ไปซื้อ ปลั๊ก3เขาเรียกอะไรนะปลั๊กต่อจากตลาดนัดนะครับเสร็จแล้วก็มา ตัดมันออกแล้วเอาส่วนตรงนี้มาใช้นะครับ นี่นะครับหลังจากที่ ตัดแล้วก็จะได้สายเป็นแบบนี้ แล้วก็นำปลายสายนี่นะฮะ มาทำการ เข้าสายเข้าตรงนี้นะครับ นี่นะครับ หลังจากนั้นเราก็ปิดฝาเข้าที่เดิม นี่ครับ สว่างมากเลยนะครับเนี่ย สว่างไหมลุง
สว่าง
ไฟตรงนี้เราสามารถหาซื้อได้ราคาประมาณสัก300 บาทขึ้นไปนะครับบางทีก็400 500แล้วแต่ยี่ห้อนะครับแต่ว่าผมว่า เลือกเอาที่วัตต์เยอะๆจะดีอันนี้คือ18 วัตต์นะครับ ลำดับต่อไปนะครับผมจะ เอาไฟตรงนี้ พยายามที่จะหาขาตั้งหรืออุปกรณ์ที่เวลาเราใช้งานในกรณีที่ฉุกเฉินหรือเร่งด่วนนะครับเราจะ นำไปใช้ได้อย่างไรนะครับ ถ้าใครมี พวก ขาตั้งตัวนี้นะครับเป็นขาตั้งตัวโน้ตเวลาเราไป งานดนตรีอะไรต่างๆก็จะเจอเนี่ยขาตั้งตัวโน้ตแบบนี้นะครับ ตัวไฟตรงนี้ก็สามารถที่จะมา ล็อกมันมีหูสปริงอยู่ตรงนี้ล็อกด้านบน แล้วก็ใช้งานได้เลย เดี๋ยวปรับไปเตี้ยตรงนี้นึง แล้วก็ตอนนี้เราก็ปรับความเงยได้ตามใจชอบนะครับ ลองดูนะครับ นี่ ในยามฉุกเฉินนะครับ เราก็สามารถที่จะ แปลงไอตัวขาตั้งโน้ตเพลงนี่นะฮะ อีกวิธีหนึ่งนะครับ สมมุติเราหาขาตั้งโน้ตเพลงไม่ได้นะครับ เราก็ สามารถที่จะใช้ อันนี้เป็นขาตั้งของ iPad นะครับ นี่นะฮะ
โอ้ย
โทษที ถอยไปนิด นี่เป็นแผ่นอะไรอะ แผ่นฟิวเจอร์บอร์ดนะฮะ มันสามารถที่จะมาหนีบได้ หนีบตรงนี้ ก็กลายเป็น hood นี่ โดยการใช้ประโยชน์ของสปริงที่อยู่ด้านหลังนะครับ ก็ทำเป็น hood ได้ อีกวิธีหนึ่งนะครับ สมมุติว่าเรา ไม่มีขาตั้ง iPad แบบนี้นะครับ แล้วเรา
เอ้ย
ก็จะแปลง เพื่อไปใช้กับขาตั้งอื่นที่มีอยู่นะครับ เช่นเป็นขาตั้งไฟร่ม ไฟสตูที่เขาถ่ายงานแต่งอะไรพวกนี้นะฮะ ตรงด้านบนนะฮะมันจะมีเกลียวอยู่ เราสามารถที่จะใช้ประโยชน์ รูของสปริงตัวนี้นะครับ โดยการถอดสปริงออกแล้วก็ ไปยึดมันเป็นแบบนี้นะฮะ เดี๋ยวผมจะทำให้ดูนะครับ ตรงนี้มีเกลียว แล้วก็จะใช้รูสปริงตัวนี้นะฮะ ยึดตรงนี้นะครับ เสียบเป็นแบบนี้ มันก็จะเป็นขาตั้ง ก่อนอื่นนะครับ เราจะต้อง ทำการ ถอดสปริงตัวนี้ออกก่อนนะครับบีบธรรมดามันก็หลุดแล้วนะฮะ นี่ครับตัวสปริง ถอดออกมา แล้วเราจะใช้ประโยชน์ของรูเนี่ย ไปยึดติดกับ ปลายของเสา รูเสาไฟก็คือตรงนี้นะฮะ นี่นะครับ แต่เนื่องจากว่าเนื้อที่ของตัวรูมันไม่เพียงพอเราจะต้องใช้ตะไบถู เพื่อให้ รูมันใหญ่กว่านี้นะครับ เพื่อให้รูมันกลมกว่านี้ พอใช้ได้แล้ว ลองดูสิเสียบได้ไหม เห็นไหมลูก เสียบได้พอดี เสียบได้พอดี งั้นเราก็ ประกอบ เข้าไปนะครับโดยใช้ แหวนตัวนี้ผมตะไบ ไปนิดหนึ่งนะครับเพื่อให้มันได้เข้าลึกที่สุดนะครับเพื่อให้เนื้อที่ของตัว เหล็กเนี่ยมันมีเนื้อที่มากพอที่จะรับแรง แล้วก็ น็อตตัวเมื่อกี้หน่อยอยู่ไหนลูก นี่พอเจอแล้ว นี่นะครับ เป็นไงสว่างไหมลูก
สว่างมาก
เหรอ อ่ะตรงนี้โอเคไหม
โอเค
ได้นะ
อืม
ปิดไฟ ต่างกันเยอะไหม
เยอะ
โอเคนะครับก็นี่คือ ไฟที่ใช้ในการถ่ายภาพนิ่งหรือว่าถ่ายวิดีโอนะครับ ดัดแปลงจาก ไฟ LED ที่ติดตามหลังคาห้องนะครับซื้อได้ตามร้าน วัสดุก่อสร้างทั่วไปนะครับตามห้างที่ขายอุปกรณ์ฮาร์ดแวร์ก็มีนะครับราคาประมาณสัก 400-500 ก็ขึ้นอยู่กับยี่ห้อนะครับ ความสว่างก็ตามที่เห็นอยู่นะครับ ขอบคุณที่รับชม สวัสดีครับ